สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่คำแนะนำรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ การอ่านนี้มีผลหนึ่งสัปดาห์นับตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปค่ะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสองสำรับนะคะ After Tarot ค่ะ Super Attractor นะคะ การอ่านนี้ค่ะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนนะคะทำสมาธิค่ะ หลับตานะคะ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ Tower ค่ะ Eight of Wands ค่ะ Queen of Swords ค่ะ Queen of Wands ค่ะ Nine of Swords ค่ะ High Priestess ค่ะ Eight of Swords นะคะ สถานการณ์ของตัวคุณนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกนะคะ The Tower นะคะ หมายถึงว่าตอนนี้นะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแบบกระทันหันนะนะคะ อยู่ในภาวะที่บีบบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ หมายถึงว่าคุณพร้อมหรือไม่พร้อมนะคะ คุณก็ต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ แม่มดมองว่าในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ อาจจะมีการเลิกราแล้วก็แยกทางจากกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเครียดมากนะคะ มีความระแวงในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คิดวิตกกังวลจนนอนไม่หลับนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ทรมานน่ะนะคะ คุณมีความคิด มีความเครียด แล้วก็มีความวิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากที่ผ่านสถานการณ์ไปแล้วนะคะ จะเป็นการติดต่อสื่อสารที่ เป็นข่าวดีนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ แม่มดมองว่าหลังจากที่มีปัญหากันนะคะ หลังจากที่ผ่านสถานการณ์ของการ ที่คุณกับเขามีเรื่องทะเลาะถกเถียงกันน่ะนะคะ หรือว่าเลิกลาแยกทางกันน่ะนะคะ เขาก็จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณน่ะนะคะ เพราะว่ามันมีความที่ อยากที่จะคุยอะนะคะ อยากที่จะเคลียร์ความรู้สึกอะนะคะ อยากที่จะทำให้มันชัดเจนอะนะคะ อยากจะคุยให้หายสงสัยอะนะคะ แล้วก็อยากที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆอะนะคะ ให้มันผ่านพ้นไปอะนะคะ ให้มันกลับสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้นอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้แม่มดมองว่ามีคนหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นรักซ้อนอะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แม่มดมองว่า ในไพ่อะนะคะ มีคนเข้ามาหลายคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นคนที่มีลักษณะนะคะ เป็นผู้หญิงที่ตรงๆอะนะคะ เป็นผู้หญิงที่ ไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกให้เห็นชัดเจนสักเท่าไหร่อะนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เธออาจจะมีความดื้อรั้นนะคะ มีความหัวแข็งไปบ้างอะนะคะ แต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวอะนะคะ แล้วก็ ตัวเธอเองอะนะคะ ก็มักจะใช้เหตุผลอะนะคะ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความอ่อนไหวนะคะ ไม่แสดงความรู้สึกออกไปอะนะคะ ตัวเธอเองจะควบคุมนะคะ ไม่แสดงความรู้สึกอ่อนไหวออกไปอะนะคะ ให้ใครเห็นนะคะ ให้ใครรู้อะนะคะ กับอีกคนนึงอะนะคะ ที่เป็นคนที่ทำงานเก่งอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอะนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงานนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะทำนะคะในสิ่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆให้บรรลุตามเป้าหมายที่เธอตั้งไว้ได้อย่างดีอะนะคะ เอ่อ เป็นคนที่มีที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบที่จะอยู่ในหมู่ของคนเยอะๆอะนะคะ ผู้หญิงที่เก่งในเรื่องงาน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องการติดต่อสื่อสารด้านงานต่างๆอะนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองอะนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความลึกลับซับซ้อนอะนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์อ่อนไหวอะนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความลึกซึ้งอะนะคะ อาจจะมีอารมณ์ที่เข้าถึงเข้าใจยากสักนิดนึงอะนะคะ แล้วก็ตัวคุณอะนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อะนะคะ เป็นผู้หญิงที่อาจจะมีปัญหารักซ้อนเข้ามาพัวพันอะนะคะ อาจจะมีคนที่มีครอบครัวนะคะ มาติดพันคุณก็เป็นไปได้อะนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะนะคะ ยังเป็นคนที่มีสัญชาตญาณนะคะ มีเซนส์ในเรื่องต่างๆด้วยอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้แม่มดมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามาหลายคนในความสัมพันธ์ ตัวคุณเองก็มีเสน่ห์เย้ายวนนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้จะมีการติดต่อสื่อสารเพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่ยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดจะขอคำแนะนำจากไพ่ Super Attractor นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำนะคะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เมื่อกี้ก็ออกมาในไพ่ใบนี้เมื่อสักครู่ออกมาสำหรับคนที่เกิดวันพุธไปอ่าวันพฤหัสไปแล้วนะคะ Wanting more for other put me into an energy of abundance นะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องการพลังงานบวกมากขึ้นน่ะนะคะ ต้องการพลังงานของแรงดึงดูดมากขึ้นน่ะนะคะ เพราะคุณต้องการส่งต่อพลังงานนี้นะคะ ไปให้กับคนอื่นนะคะ I release time and let the universe show me what to do นะคะ ไพ่บอกว่าตอนนี้นะคะ ให้คุณเชื่อนะคะในคำแนะนำของจักรวาลนะคะ แล้วจักรวาลค่ะจะแสดงให้คุณเห็นนะคะ ถึงสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ถึงสิ่งที่คุณต้องการนะคะ I slow down and listen to the guidance that's available to me นะคะ บอกว่าให้คุณปรับตัวลงให้ช้าลงเล็กน้อยนะคะ แล้วฟังคำแนะนำนะคะ จากจักรวาลนะคะ จักรวาลจะมีคำแนะนำที่ดีให้คุณนะคะ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์ค่ะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ